ใครจะเชื่อคะว่าบ้านเดี่ยวหลังนี้อยู่ทำเลเพชรเกษมบางแค ราคาเพียงแค่สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้น ให้เนื้อที่มาถึง ห้าสิบ ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สามารถนำรถเข้ามาจอดในตัวบ้านได้ถึง สี่ คันเลยนะคะ หน้าบ้านคือโปร่งโล่งมากๆค่ะ ไม่ชนกับใครเลยนะคะ แต่ขอย้ำนะคะว่าเป็นหมู่บ้านเปิด ฉะนั้นใครที่ชอบระบบความปลอดภัยหรือเน้นเรื่องรปภเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ตัวน้องจะอยู่ในซอยเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือซอย ยี่สิบสอง นะคะ การเดินทางค่อนข้างสะดวกสบายค่ะ เพราะว่าเข้าออกได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า ซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด หรือจะมาจากทางบางบอนห้าก็ได้เช่นกันค่ะ เข้ามาในตัวบ้านจะเจอกับห้องโถงกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ บ้านหลังนี้เราจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีขาวลายหินอ่อน ทำให้บ้านมีความโปร่งโล่งแล้วก็สบายตามากๆเลยห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งของตัวบ้านนะคะ อยู่โซนด้านหน้าเลย เราใส่หน้าต่างวงกลมสไตล์มินิมอลมาให้ด้วยค่ะ มองออกไปก็จะเห็นความโปร่งโล่งของหน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ เดินเข้ามาด้านในก็จะเจอกับห้องนอนที่สาม ซึ่งห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดของบ้านนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีห้องน้ำในตัวมาให้ด้วยนะคะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกรอบโครงการมีครบครันมากๆเลยค่ะ ใกล้กับห้างวิกตอเรีย อยู่ปากซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า ห้างเดอะมอลล์บางแค ซีคอนบางแค นอกจากนี้ยังใกล้กับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค โรงพยาบาลวิชัยเวช และการเดินทางที่สะดวกสบายเพราะเชื่อมต่อกับถนนหลายสาย ไม่ว่าจะเป็นถนนเพชรเกษม ถนนบางบอน พุทธสาคร และพุทธมณฑลค่ะ หรือใครที่ทำงานโซนสาทรแต่อยากได้บ้านเดี่ยวงบไม่เกิน สาม ล้าน บ้านหลังนี้ทำเลนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ มาดูโซนด้านหลังของตัวบ้านกันบ้างดีกว่าค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านเราต่อเติมห้องครัวเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L ขนาดยาวมากๆ มาพร้อมกับซิงค์ล้างจานพร้อมใช้งาน ประตูด้านหลังที่สามารถเปิดเชื่อมไปยังด้านข้างของตัวบ้าน ซึ่งด้านข้างของตัวบ้านนะคะ เราต่อเติมจุดที่เอาไว้ติดตั้งปั๊มน้ำแล้วก็ถังน้ำเอาไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ประตูสามารถเปิดเชื่อมได้ทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาเลยนะคะ ถ้าใครได้บ้านหลังนี้ไปคือคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนค่ะ ราคานี้ทำเลนี้นานๆจะมีมาทีนะคะ หรืออาจจะไม่มีแล้วเลยก็ได้ ถ้าใครสนใจช่องทางการติดต่อหน้าช่อง TikTok ได้เลยนะคะ ทางเราดูแลเรื่องยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ